ขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับ เดิมเราอยู่บนท้องถนน ก็ว่าซอหล่อแหลมต่อการกระทำผิดกฎหมายระดับหนึ่งแล้ว ต่อไป ไล่เท่าไหร่มันก็ไม่ออกขยับเข้าไปอยู่ในทำเนียบ ก็ยิ่งมีความเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย มากขึ้นไปทุกที แต่ไอ้หน้าด้านขออภัยมันก็ไม่ออก จนกระทั่งเราต้องยกระดับ จากทำเนียบ ไปสู่สนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิ จะเห็นว่า ทุกระดับของการขับเคลื่อนพันธมิตรนั้น มันสร้าง อะไรครับ สร้างการเปิดประตูคุกให้กับแกนนำพันธมิตรกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนกระทั่งถูกดำเนินคดีและยังไม่รู้ว่าจะติดคุกหรือไม่ นี่คือความเสี่ยงของการดำเนินการเมืองภาคประชาชน และเราต้องยอมรับว่า บน 193 วันนั้น เราไม่สามารถจะสร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลชั่วๆที่อาจจะเกิดขึ้น ในอนาคตได้อีกต่อไป พลตรีจำลองมาพูดกับผมณคืนวันหนึ่งก่อนวันที่1 ธันวาคม นะครับว่าคุณประทีป มนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราพันธมิตรเนี่ย ทำได้ดีที่สุดแค่นี้แหละ เราไม่สามารถจะทำงานภาคการเมืองภาคประชาชนให้สูงไปกว่านี้ได้ เพราะนักการเมืองไทยมันไม่ใช่นักการเมืองที่มีคุณธรรมจริยธรรมสูง 1 2เราไม่สามารถจะยอมความเสี่ยง ที่จะเจอ M79 ให้กับพี่น้องเราได้อีกต่อไปถ้าหากว่าเรายังขืนต่อไปแล้วเนี่ย เราอาจจะเป็นผู้ว่าเอาเปรียบพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมเพราะฉะนั้นเราจำเป็นอาจจะต้องขยับที่ถึงแม้ว่าการขยับที่ของเรานั้นมันจะทำให้ประตูคุกมันเปิดกว้างกับผมก็ตามทีแต่ผมจำเป็นเพื่อสงวนหรือลดความเสี่ยงในการสูญเสียของพันธมิตรลงให้ได้ นี่คือเบื้องหลังลึกๆของการขับเคลื่อนจาก ทำเนียบ รัฐบาลไปสู่สนามบินนะครับ
เราก็สามารถทำได้ ถามว่า คนเสื้อเหลืองชุมนุม193วัน คนเสื้อแดงชุมนุมไหมครับ ชุมนุมเหมือนพวกเรา แต่สิ่งที่เราไม่เหมือนคนเสื้อแดง ก็คือการต่อสู้ในเชิงยุทธศาสตร์ เราชุมนุมไม่มีใครพูดให้เราในสภานะครับ เราชุมนุม193วัน การต่อสู้ในเชิงนโยบายไม่เคยเข้าไปพูดในสภาเลย พรรคการเมืองที่เราคาดหวังว่าจะพูดถึงพวกเราบ้างพูดให้พวกเราบ้างต่อสู้ขับเคลื่อนทางนโยบายในสภาบ้างก็พูดน้อยเหลือเกินอาจารย์สมเกียรติก็ได้5 นาทีถึง10 นาที แถมประมาณตี 2 ตี 3ซึ่งพี่น้องนอนหลับไปละ แต่คนเสื้อแดงชุมนุมเหมือนพวกเรา ชุมนุมนอกสภาแต่เป้าหมายต่างกับพวกเรา ในขณะเดียวกัน เขาได้พูดในสภาด้วย เขาสามารถพูดในสภาสสพรรคเพื่อไทยประกาศตัวชัดเจนว่าเป็นคนเสื้อแดงสู้เพื่อทักษิณชินวัตร เราเสียเปรียบเราแพ้ในเชิงยุทธศาสตร์แน่นอนครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนการเมืองใหม่ได้แน่ถ้าในสภาวันนี้จตุพรพรหมพันธ์ยังสามารถพูดได้1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมง ในสภาวันนี้ เฉลิมอยู่บำรุงยังสามารถพูดได้1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง แล้วการเมืองใหม่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ แน่นอนว่าช่วงที่เฉลิมพูดจตุพรพูดหลายคนพูดในพรรคเพื่อไทยมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีของรัฐช่อง 11 NBT ในขณะเดียวกันการชุมนุมของพวกเราไม่มีการถ่ายทอดสดยกเว้น ASTV การรับรู้ข้อมูลข่าวสารของคนทั่วไปแน่นอนอาจจะ ไม่เท่าเทียมกันไม่เท่ากันแต่วันนี้ เราคิดการเมืองใหม่หนึ่งคือเปลี่ยนระบบการเมืองในสภาทำการเมืองให้ดีขึ้นสองคือให้การศึกษาแก่สังคม พรรคการเมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นต้องเป็นพรรคที่ให้การศึกษาแก่สังคมนำข้อมูลข้อเท็จจริง มาสู่พี่น้องให้ได้
เมืองหากประสงค์ เรื่องที่สามจะต้อง คัดเลือกแต่งตั้งตรงนี้ครับ เอกสารหลักฐานที่พี่น้องจะต้องนำไปในการสมัครประกอบด้วยนะครับหนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนสองฉบับสำเนาทะเบียนบ้าน2ฉบับ รูปขนาด1 นิ้วครึ่งถ่ายมาแล้วไม่เกิน6 เดือน2รูปและใบลาออกจากสมาชิกพรรคการเมืองเดิมหากมีถึงแม้ว่าเมื่อกี้ตั้มจะบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องลาออก
อย่างต่ำ50 คนนะครับ เกิน50 คนก็ได้ซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งเดียวกัน สมมติพี่น้องที่นี่อยู่เขตเลือกตั้งไหนนะครับ สมมติที่นี่อยู่เขตเลือกตั้งที่1ก็ต้องรวบรวมกรรมการรวบรวมสมาชิกพรรคแจ้งจดทะเบียน เป็นสาขาพรรคนะครับไปยังกรรมการบริหารพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรคก็จะได้เรียนกกต.เพื่อรับรองต่อไป นะครับนี่เป็นวิธีการที่สามารถเปิดสาขาพรรค
เจ้า ข้าวแรมฟืนอ่ะข้าวแรมคืนอ่ะมันข้าวเขาเรียกว่าข้าวแรมข้าวค้างคืน
ข้าวแรงฟืน ข้าวค้างคืนแล้วก็มาทำเป็นอาหารอ๋อ
ข้าวเจ้าเนี่ย ใส่ปูนใส่แล้วไปห่อ
เป็นอาหารทางเหนือเหรอคะ
เผาทั้งหมด
ผมเคยได้ยินแต่เด็กแต่ว่าไม่เคยกินว่าอยู่เชียงรายไงแต่ว่า
เออ
อ๋ออันนี้ของใครอ่ะของพี่เหรอ
กันแล้วกันครับว่า ขายรถยนต์นะครับ เจ้าตัวก็มานั่งอยู่ในเนี้ยนะครับ 30,000 บาทนะครับ อีกหนึ่งรายนะครับ ขายสีพ่นรถยนต์นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นเจ้าตัวมานั่งอยู่นี่เหมือนกันครับ 5,000 บาทนะครับ อีกคนหนึ่งก็ 5,000 บาทคนพูดเนี่ยนะครับ ไม่ประสงค์จะปิดนามนะฮะ รวมเป็น 40,000 แล้วนะ แล้วก็อีกคนหนึ่ง นะ มาอยู่ในนี้เหมือนกันครับ ขายมอเตอร์ไซค์ 5,000 บาทครับ แล้วเมื่อเช้ามีคนเอามามอบให้ อีกคนหนึ่งครับ วันนี้ไม่มานะฮะ เป็นเจ้าของโรงแรม 5,000 บาทครับ อีกรายหนึ่งนะครับ เป็นผู้ ก่อสร้างรายใหญ่เลยนะครับ 3,000 บาทนะครับ และ อีกคนหนึ่งนะครับชื่อเล่นว่าหมูอ้วนนะฮะ ขายอาหารหมู 2,000 บาทครับรวมแล้วเป็น 55,000 บาทได้มอบให้คุณดำรงเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณครับ ครับ